การ์ตูนเรื่องนี้คือ Soul ชื่อเรื่องก็บอกมันเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับกับกับภายในเรื่องเกี่ยวกับความคิดของคน ซึ่งเอาเอาการเกิดการดับเรื่องโลกหลังความตายเกิดอะไรเงี้ยเอามาอธิบายให้มันเป็น mission ซึ่งสนุกได้อะเออมันมันสนุกมากเลยนะ
อืม
วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องนี้กัน อัศจรรย์วิญญาณอลเวงเนื้อเรื่องกล่าวถึงโจการ์ดเนอร์เป็นคนรักดนตรีแล้วก็มีอาชีพเป็นครูโรงเรียนมัธยม แต่ว่าโจเนี่ยเป็นคนที่มีความใฝ่ฝัน อยากเป็นนักดนตรีอยู่ในวงแจ๊สที่มีชื่อเสียง แล้วก็อยากเล่น
อยากประสบความสำเร็จ
เออ แล้วก็ประสบความสายอาชีพตัวเองด้วย
ในสาย สายอาชีพนักดนตรีแจ๊สละกันอืม
เออแต่ว่าก็มาติดกับอยู่กับการเป็นครูอยู่อย่างนี้ แต่ว่าบังเอิญว่าวันหนึ่งเนี่ยโจก็ได้รับโทรศัพท์จากคนที่โจเคยสอนซึ่งก็คือลูกศิษย์เก่า แล้วลูกศิษย์บอกว่าเอ้ยครูเนี่ยมาออดิชั่นหน่อย ผมเสนอชื่อครูไปแล้วเขาอยากลองฟัง และครูมาหน่อยมามาลองเล่นให้ดูหน่อย โจก็ไปลองเล่นแล้ววาดฝีไม้ลายมือให้ดู ผลปรากฏเจ้าของวงชอบชอบมาก แล้วก็ตบปากรับคำว่าโจไปหาสูตรมาเดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน
อืม
คืนนี้ ผลสรุปก็มีเหตุให้โจเนี่ยต้องกลายเป็นวิญญาณ เหมือนจะได้ทำตามความฝันแล้วแต่มันก็ดันกลายเป็นวิญญาณไปซะก่อน
ใช่แล้วพอเป็นวิญญาณเนี่ยไปติดอยู่ในโลกระหว่างการที่จะไปเกิดในภพหน้ากับโลกความเป็นจริงเงี้ย
เออ เออ เป็นสัมภเวสีอ่ะ
เออ
เออ จะไปเกิดก็ไปเกิดไม่ได้ เพราะตัวเองยังไม่ได้ทำตามความฝัน
<laughs> เออ ใช่
มันก็เลยกลายเป็นโจจะทำยังไงให้กลับมาสานฝันตัวเองได้เหมือนเดิม
จะโกงความตาย
เออ โกงความตาย อันนั้นมัน Final Destination
<laughs> เอาล่ะ
<laughs> โกงความตาย
<laughs>
เนื้อเรื่องประมาณนี้
ใช่
ชอบไม่ชอบ อืม
คือชอบมากในในความรู้สึกว่าหนังพยายามจะเล่าเรื่องที่ยากมากเลยนะ
อ่า
สามารถเล่าให้สนุกได้ แต่ยังติดอยู่นิดนึงว่าคราวนี้เนี่ยรู้สึกจริงจังเลยว่าหนังไม่เหมาะกับเด็กเลย
อืม
หนังไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กด้วยซ้ำไปการที่พูดถึงความรู้สึกหรือเป้าหมายของชีวิตพูดถึงสิ่งที่อยู่ภายในความคิดด้วยนะคือความมันเข้าใจยากโอเคมันก็เป็นผจญภัยระดับหนึ่งนะมันก็มีเหตุการณ์ที่มันเป็นความสนุกสนานพื้นๆอยู่บ้าง
อืม อืม อ่า
แต่เป้าหมายของตัวละครเป้าหมายของเนื้อเรื่องเนี่ยพูดถึงการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคนด้วยนะซึ่งยังรู้สึกว่ายากมากเข้าใจยากมากถึงจะสนุกก็เถอะ
อืมอืมอืม อืม
ถึงจะมีงานดีไซน์อะไรบางอย่างมาหลอกล่อเด็กก็เถอะ
อืม
เด็กอาจจะดูสนุกก็ได้นะแต่บางอย่างงานดีไซน์บางอย่างยังมองว่าเด็กก็ไม่น่าจะเข้าใจ
อืม อ่า
แต่ก็ยังดูสนุก
อืมอืม
ถือว่าดูสนุกมากแล้วก็มีข้อคิดดีเยอะมากๆเลย
เออคือผมผมรู้สึกเลยว่า ความยากเนี่ย ผมรู้สึกว่า คือสำหรับผู้ใหญ่ดูอะผู้ใหญ่เก็ตง่ายอยู่แล้วแหละ แต่สำหรับเด็กเนี่ยยากไปหน่อย
อืม
ประเด็นของเรื่อง Soul ทั้งหมดที่ดูมาเนี่ย มันเหมือนกับทำมาให้ผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมาประมาณนึง เหมือนกับให้คุณได้เรียนรู้ชีวิต ให้คุณได้ใช้เวลากับชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นบทเรียนที่เอาไว้สอนผู้ใหญ่ให้ช้าลงที่ผู้ใหญ่ทุกวันเนี้ย เราเร็วกันเกินไป
อืม
แล้วเหมือนให้มันช้าลงซึ่งเด็กอาจจะยังไม่ซึมซับอารมณ์แบบนี้เด็กอาจจะพอเข้าใจแต่ไม่เก็ตถ้าเป็นผู้ใหญ่ถึงจะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ว่าหนังเรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเด็กสนุกกับโลกที่เขาสร้างขึ้นมามากกว่า
ใช่ อืม อืม
โลกจินตนาการเพราะว่า หลังจากโจตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันแฟนตาซีมาก
งานดีไซน์มันสุดมากอืม
เอองานดีไซน์มันสุดยอดมากการที่ไปอยู่ในโลก
โลกวิญญาณ
อ่า ทางเดินที่กำลังจะไปสู่การเกิด ใหม่
The Great Beyond
เออ <laughs> คือมันสุดยอดมากมันเพลิดเพลินมากแล้วก็พอหลุดไปอยู่ในโลกก่อนเกิดก็สนุกมากไอ้ที่เราเห็นในตัวอย่างอ่ะโอ้โหมันมีอะไรให้เล่นเยอะกว่านั้นอีกเยอะมากแล้ว
ใช่ใช่
เราเพลินมากกับไอ้ตัวงานดีไซน์ที่มันเป็นตรงนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหถ้าถึงขนาดเด็กนะเอาดูแค่เนี้ย
มันก็น่าคิดนะ เพราะว่าไองานดีไซน์พวกนี้บางอย่างมันก็ดูไม่ได้ สีสันสดใสลูกกวาดเหมือนที่
อ่าอ่า
Inside Out เป็นนะ
เอ่อ Inside Out นี่จะ colorful
ใช่ คือโอเค มันยังสนุกสนานกับสิ่งเหล่านั้นงานดีไซน์ที่ดูเป็น เอ่อแฟนตาซีจ๋าๆอย่างนั้นได้
อืม
อันนี้เป็นแฟนตาซีก็จริงอ่ะ แต่ว่า งานดีไซน์บางอย่างยังรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เฉพาะตัวมากๆอ่ะ
อืม
ถามว่าสวยงามไหมในสายตาเราคือสวยมาก
อ่า
แต่สำหรับเด็กเนี่ยยังมองว่าอาจจะไม่ใช่
อ่า
อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ชัดๆเลยก็คือมุกตลกหรือ reference ที่หนังมันอ้างถึงอ่ะ
โอ้โหเออ
มัน เด็กไม่น่าจะเข้าใจอ่ะ
เออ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 
แม่ชีเทเรซ่าอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อับราฮัมลินคอนอะไรเงี้ย
อืม
คือเราอ่ะโอเคเราเคยได้ยินเราเคยอ่านเคยเรารู้ว่าเขา reference ถึงอะไรอะไรเงี้ย
เออ
แต่เด็กคงไม่เข้าใจว่าคืออะไร อาจจะสนุกกับบุคลิกที่มันมาล้อเลียน
อ่าอ่าอ่า
แต่ความหมายหรือสิ่งที่หนังมันนำเสนอจริงๆเด็กอาจจะรับสารนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม อืมอืมอืมเพราะว่ามันอ้างอิงบุคคลเยอะเยอะมากโอ้โหแล้วมันมีการล้อเลียนบุคคลในประวัติศาสตร์แบบว่าจริงอย่างจริงจังคนจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่ อืม
เยอะแยะโอ้โหซึ่งก็สนุกดีแล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกอะเออมันบางอย่างคือถ้าเด็กไม่รู้จักแม่ชีเทเรซ่าก็
อืมก็ยากอยู่นะ
ก็ก็ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าเออหนังมันกำลังจะหมายความว่ายังไง
อืม อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกได้คือช่วงแรกที่มัน set up เนื้อเรื่องอะเร็วมาก
อืม
การที่จะสร้างปมวางเงื่อนไขที่จะทำให้ตัวละครโจเนี่ยหาวิธีที่จะกลับมาคืนชีพเนี่ยช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไปเร็วมาก
ปั๊บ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 เลย
ใช่รู้สึกได้ว่าโอเคคุณ set up ตรงนั้นประมาณยี่สิบนาทีแรก
อืม
แล้วที่เหลือเนี่ยหนังพยายามจะขยายกฎเกณฑ์ที่ตัวเองตั้งไว้อะให้คนดูเข้าใจว่าอ๋อมันต้องเจออย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้คุณถึงจะมีโอกาสกลับไปมีชีวิตได้อะไรเงี้ยแต่ยังรู้สึกว่าไอ้เงื่อนไขที่มันเซตไว้ตอนแรกอะมันเร็วมาก
อืม อืมอืม
โอเคสุดท้ายเราเข้าใจแหละว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงที่ทำให้โจเนี่ย
อืม
สามารถที่จะกลับมาอยู่บนโลกมนุษย์ได้อะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้นะเพราะว่าพอเราเข้าไปถึงมันเหมือนกระแทกเราอะ
อ่า
หลายสิ่งหลายอย่างข้อมูลหลายอย่างที่มันพยายามยัดเยียดเข้ามาเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหนังมันก็ขยายความนั่นแหละมันก็ไม่ถึงกับว่าทิ้งขว้างเราไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังมองว่าเออมันก็เป็นเป็นอ่าแค่ความรู้สึกติดขัดนิดนึงแต่มันก็มีคำตอบที่ดีที่ขยายเนื้อเรื่องต่อมาให้เราได้เข้าใจได้อะไรเงี้ยอืม
อืม อืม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  หนังเรื่องนี้ part ดนตรีเป็นไงบ้าง
โอ้เจ๋งเลย
เออ
คือเราก็ไม่ใช่ว่าคอแจ๊สขนาดนั้นนะแต่
เออเออใช่มันโอ้โหแจ๊สมันดนตรีชั้นสูง
ใช่แต่เรารู้สึกได้ว่าเพลงเพราะ
<laughs> เออเพลงเพราะ
เพลงเพราะมากแล้วก็เอามาใช้กับบรรยากาศได้ดีมาก
อืม
คนดูหนังมักจะคุ้นเคยกับเพลงที่มันบิ้วอารมณ์อ่ะ
อืม
เราอาจจะไม่ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแจ๊สเป็นบลูเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ ดนตรีที่โลกนี้มีอ่ะแต่เวลาหนังมันเอามาใช้เนี่ยคือมันคัดสรรมาแล้วว่าเพลงเหล่านั้นน่ะ มันมาเน้นย้ำอารมณ์ให้เรามันมาบีบให้เรารู้สึกตามหรือเอามาบิ้วให้เราฮึกเหิมหรืออะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าคราวเนี้ยมันใช้ประโยชน์จากความเป็นแจ๊สได้สูงมาก
อืม อืม อืม
ทุกๆเพลงที่หนังมันใช้ทุกๆเพลงที่ตัวละครแสดงออกมาเนี่ย มันพูดถึงช่วงอารมณ์ได้เข้าใจมากอ่ะ
อืม
มันขยายความอ่ะต้องใช้คำนี้เลยนะ
อืม
ขยายความอารมณ์ของตัวละครได้ดีมากๆเพราะรู้สึกว่าระบบเสียงอะไรต่างๆที่มัน
เออ มันโอเคมาก
มันโอเคมาก
เออ
บรรยากาศผับแจ๊สอ่ะ
อ่าอ่า
ที่อยู่ห้องใต้ดินที่มันมี sound surround โน่นนี่นั่นเนี่ยโอ้แบบรู้สึกได้อารมณ์ประมาณ
อ่า อืมอืม
<laughs> เราไปนั่งอยู่ในนั่นเลยนะมันละเอียดมาก
อืม
sound มันแบบเออ
อืมและยิ่งพอดีไซน์เรื่องเสียงที่มันเขาเขาคงดีไซน์มาให้มันมีความนุ่มลึกหลายๆอย่างมิติอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกชอบมากคือ ความรู้สึกว่าภาพสวยเวอร์
เออ
คือโอเคโลกวิญญาณอ่ามีดีไซน์
อืม
คือแปลกตานะยังรู้สึกได้ว่างานดีไซน์แปลกตามากตัวละครหลายตัวเนี่ยคิดได้ยังไงเลยด้วยซ้ำนะ
อืม อืมอืมอืม
ส่วนโลกแห่งความเป็นจริงคือสมจริงมากจนแบบว่าถ้าไม่มีตัวการ์ตูนเดินน่ะ นึกว่าภาพถ่ายอ่ะ <laughs> เนอะ
เออเออ
เออเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยที่เขาดีไซน์มาความละเอียดอ่อนความ
เอออันอันอันละเอียดไอ้พวกเครื่องดนตรีอ่ะพวกเครื่องดนตรี
เออ สนิมความเก่า หรือแบบรอยหักรอยต่อรอยบินโอ้แบบชัดเจนมากสวยงามมาก
อ่า อ่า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 
คือหนังมันต้องการ present ว่าโลกมันน่าอยู่แค่ไหนถึงทำให้โจไม่อยากตายเนี่ย
อืม
คือแบบโอ้โห
อืมอืม
ความสวยงามของนิวยอร์กมันขนาดนี้เลยเหรอ
เออเออเออ
โอเคมันก็เติมแต่งจากความเป็นจริงแหละเราก็เห็นว่าเออถ้าพูดถึงว่าโลกจริงอ่ะถ้าเป็นภาพถ่ายนิวยอร์กมันก็ไม่ได้น่าอยู่ขนาดนี้หรอกนะแต่ว่าพอเป็นแอนิเมชันมันสามารถนำเสนอมุมมองที่มันทำให้เห็นว่าโลกมันสวยงามได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็บวกไปกับว่า
อืม เออ อืม
ช่วงเวลาหรืออะไรก็ตามที่มันเอามานำเสนอด้วยนะว่าเออธรรมชาติมันสวยโลกมันน่าอยู่บรรยากาศถึงจะวุ่นวายแต่ก็มีดีอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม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 ตัวละครเวลาเวลาพิกซ่าทำมันก็จะมีตัวละครที่มีเอกลักษณ์เรื่องนี้ หลายๆตัวใช้ได้เลย
ใช้ได้
มีคนเข้าทรงเออมันโอเคว่ะ
เออ ตัวละครถือว่าสร้างสรรค์นะ
<laughs> อืม
อย่างตัวโจเองเนี่ยส่วนหนึ่งคืออ้างอิงมาจากคนที่พากย์เสียงนั่นแหละคือเจมี ฟ็อกซ์บุคลิกภายนอกก็อ้างอิงมาจากตัวเขาอะไรเงี้ยแต่ก็มาเติมดีไซน์ไป พูดถึงว่าตัวละครมนุษย์ก็มีไม่เยอะนะในเรื่องนี้แต่ว่าแต่ละคนก็เป็นที่จดจำส่วนโลกวิญญาณเนี่ยยังมองว่าสวยเลยตัวละครที่เป็นงานดีไซน์
อืม อืม
บุคลิกต่างๆของตัวละครหรือที่มันหยิบมาล้อเลียนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแถมยังรู้สึกว่าน่าจะขายของเล่นได้เยอะด้วย
อืม เออเออเออ
ส่วนนี้แหละที่รู้สึกว่าเออถ้าจะดึงดูดเด็กได้ก็น่าจะเป็นส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะ
อืม
คือ ในโลกวิญญาณมันก็มีสองส่วนแล้วกันคือว่าส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่สวยงามความน่ารักนะใช้คำนี้ความน่ารักกับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นงานดีไซน์ที่แปลกตาไปเลย
อืม อืม อ่า
พวกเจอรี่เทอรี่อะไร <laughs> คือแต่ละตัวละครที่ดีไซน์มาเอ้ยเรายังนึกไม่ออกเลยว่ามันอ้างอิงถึงอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ต้องบอกว่ามันเกินขอบเขตของความว่าการ์ตูน
ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าศิลปะบางอย่างเนี่ยเราดัดแปลงจากสิ่งที่มีอยู่แต่เรื่องเนี้ยโลกวิญญาณมันคือเหมือนจินตนาการจริงๆอ่ะมันอ้างอิงน้อยมากเลยมันไม่ได้อ้างอิงอะไรจากที่กูเคยเห็นเลยดีกว่ามัน
อันนี้แหละถือว่าเป็นความสุดยอดมันคือ abstract จริง
เออมันแอบแตกมันแอบแตกเออ
แต่เออต้องใช้คำนี้เลย คือแต่ว่าหนังมันทำให้ abstract เข้าใจได้นะ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้แบบว่าเออฟุ้งเฟ้อเรื่องล่องลอยเกินไปนะแต่เขาต้องใช้คำว่าเขาสามารถตีความของ
อืมอืม
abstract อ่ะให้เป็นรูปได้อ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่าแล้วมันก็เลยรู้สึกแปลกใหม่ไปเลยอ่ะใช่
อืมอืมอ่าอ่าอ่า อืม
ดูแล้วมันก็ตื่นตาตื่นใจเลยอ่ะ
อืมอืมอืมเอ่ออีกอย่างหนึ่งใครที่ชอบ มึงชอบโนแลนกันใช่ไหม
<laughs>
มีการ set up พื้นฐานเงื่อนไขที่ซับซ้อน
อ่า
มึงไปดูพิกซ่า เพราะทุกๆอย่างเราดูพิกซ่าเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากดูโนแลนเลยเรื่องนี้ก็แทบจะไม่ต่างกันเลยคือมึง
<laughs>
set up เงื่อนไขต่างๆ mission ต่างๆคืออย่างกับโนแลนน่ะ
อืม
เออพิกซ่ามันมันเก่งในเรื่องนี้มากนะการทำให้การทำให้ตัวละครมี mission และเข้าใจง่ายนี่มันนี่มัน abstract นะการ์ตูนเรื่องนี้คือ
อืม
Soul ชื่อเรื่องก็บอกมันเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณอะ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับกับกับภายในเรื่องเกี่ยวกับความคิดของคนซึ่งเอาเอาการเกิดการดับเรื่องโลกหลังความตายเกิดอะไรเงี้ยเอามาอธิบายให้มันเป็น mission ซึ่งสนุกได้อะเออมันมันสนุกมากเลยนะ
อืม คือสามารถอธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจง่าย
เออเอาเออและเซตเงื่อนไขเองได้ด้วยทำเออเออทำได้สนุกอะ
ใช่ และเป็นเงื่อนไขที่ make sense
เออเออเงื่อนไขเงื่อนไขมันดีเออคุณถ้าคุณจะไปตายคุณจะนี่ไม่ได้คุณจะนั่นไม่ได้
<laughs> ใช่ คิดว่านะมันก็คงเอา แนวความคิดแล้วกันหรือความเชื่อเกี่ยวกับโลกแห่งความตายของของความเชื่อทางตะวันตกแล้วกันนะ
อืม
คือ มันอาจจะมีผสมผสานทางตะวันออกนิดหน่อยเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยแต่ยังรู้สึกว่าเออเขาก็ตีความมาจากแนวความคิดความเชื่อ
อืม
พื้นฐานของชนชาติเขาแหละแต่ว่ามาตีเป็นภาพตีเป็นโลกหลังความตายอีกแบบนึง
อืม อืม
แล้วก็สร้างเงื่อนไขให้มันมีภารกิจที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยต้องฝ่าฟันไปให้ได้
อ่า
แล้วก็มันเหมือนกับว่า เล่นกับระบบแล้วกัน คือมันมันเจ๋งตรงที่ว่ามันสร้างระบบขึ้นมา
อ่า
แล้วมันยังคิดหาวิธีที่จะ
จะแหกระบบ
ใช่จะโกงระบบอีกทีด้วยซ้ำไป แต่ว่าเรายังเข้าใจได้นะคือสร้างเงื่อนไขขึ้นมาหรือทำอะไรก็ตามนะ
<laughs> อ่าอ่า
มัน make sense
อ่า
เราสามารถเข้าใจเหตุผลได้ทันทีเลยนะ
อืมอืม
คือโอเค ถึงอย่างที่เราคุยว่ามันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่พูดถึงแบบ ระดับโลกวิญญาณ เป็นระดับจิตวิญญาณ
อืมอืม
การค้นพบตัวตน ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากมาก
อืม
คือถ้าคนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ที่แบบว่าหลงในความคิด
อืมอืมอืม
หรือติดกับกับความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะไม่สามารถที่จะนึกออกได้เลยว่า คนที่ไม่มีเป้าหมาย คนที่ ล่องลอยอยู่ไปวันๆเนี่ย
อ่า
เขาต้องทำยังไงให้มันมีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกครั้งอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่หนังเรื่องนี้ทำได้
อ่าอ่าอ่า
หนังเรื่องนี้ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย แรงบันดาลใจมาจากไหนวะ
อืม
คนเราจะมีเป้าหมายจะค้นพบตัวตนได้ยังไง
อ่า
คือทุกอย่างเนี่ยมัน สามารถที่จะเล่าให้เป็นภาพได้อย่างไม่น่าเชื่อ
อืม ผมยังคิดว่าเออคือแบบอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสนุกนะคือพอเงื่อนไขที่ซับซ้อนบวกกับอ่าสไตล์การ์ตูนที่มันสนุกสนานเงี้ยเราเพิ่งนึกได้ว่าเออว่ะพิกซ่ามันทำแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆนะแล้วมันก็ทำดีด้วยทำสนุกด้วย
อืม ใช่
เข้าใจง่ายด้วยเซตโลกตัวเองเพื่อเป็นทางเดินที่จะเล่าประเด็นที่ตัวเองอยากจะเล่าเซตโลกต่างๆให้เข้าใจได้ง่ายและเขาคิดมาดีหมดอะ
ยังคิดอยู่เลยว่าเด็กจะดูรู้เรื่องหรือเปล่า จะดูสนุกเหมือนเราคิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราอาจจะคิดมากไปเองที่รู้สึกว่าเออหนังมันเข้าใจยาก แต่ถ้ามองกันจริงๆหนังมันก็มีความแฟนตาซีสูง
อืม
ภาพที่ตื่นตาตื่นใจ งานดีไซน์ที่ก็จริงๆก็บอกว่าน่ารักก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ย
เออเออ
ในหลายๆครั้งที่เราดูหนังพิซซ่าเราจะมีคำถามนี้ตลอดเลยนะ คือบางเรื่องโอเคที่มันเป็นความสนุกแบบเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย
อืม
ความหมายด้านลึกเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแต่ว่าความสนุกที่
อืม
เคลือบอยู่อ่ะก็คือเสพง่าย
อืม
เด็กดูได้อารมณ์หนึ่งผู้ใหญ่ดูได้อารมณ์หนึ่ง
อืม
แต่สำหรับเรื่องนี้นอกจากภาพ
อืม
หรืองานดีไซน์ที่มันดูน่ารักมันดูเพลินตาเนี่ย เรายังรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเข้าใจยากหมดเลยไง
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าเราอาจจะคิดมากไปเอง
อืมอืม
เด็กอาจจะดูเข้าใจก็ได้นะเออ
เออเออเออคือหลายๆครั้งผมคิดว่าอ่าตอนตอนที่เราดูพิกซ่ามาเรื่อยๆ เราก็ชื่นชมพิกซ่าตลอดว่าเหมือนเขาตั้งใจทำหนังเรื่องเดียวเนี่ย ให้ทั้งเด็ก
อืม
และให้ทั้งผู้ใหญ่ในคราเดียวกัน Inside Out ตั้งใจให้เด็กๆเข้าใจถึงด้านอารมณ์ตัวเอง หรือว่า
อืม
ให้เด็กๆเห็นภาพของ emotional ตัวเองเป็น visual เป็นเป็นภาพขึ้นมาว่าเออมันมีอะไรอยู่ในหัวเราเขาทำมาเพื่อให้เด็กเข้าใจเรื่องนี้
อืม
แต่ถ้าผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่จะได้อีกอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งน้ำหนักมันพอฟัดพอเหวี่ยงกัน
ใช่ใช่ใช่
หรือโคโค่ถ้าเด็กดูเด็กจะเข้าใจเรื่องราวของการทำตามความฝัน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเข้าใจเรื่องราวของการใช้ชีวิตกับครอบครัว
อืม
เหมือนมันเวทน้ำหนักที่มันฟัดเหวี่ยงกันได้ แต่ Soul สำหรับผมคือประเด็นมันหนัก ไม่ใช่เขาทำแล้วมันไม่กระจ่างนะ แต่แค่รู้สึกว่าผลลัพธ์ของ Soul เนี่ย มันไปทางผู้ใหญ่ สุดท้ายที่พอเรามานั่งสังเคราะห์ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับโจ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้ดวงวิญญาณตัวน้อยๆหมายเลขสิบหมายเลขยี่สิบสองเนี่ย
หมายเลขยี่สิบสอง
คือสรุปแล้วมันเป็นประเด็นของแทบจะเป็นของผู้ใหญ่
มันเป็นเรื่องที่สอนผู้ใหญ่อะ
เออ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 
ไม่ใช่เรื่องที่เอามาสอนเด็กแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
คือคือคือ จะไปสอนเด็กว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าสิ
เออเด็กมันก็อะไรวะ
<laughs>
ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความหมายนะลูก
เออ
มันยังไงวะมันแปลกๆเหมือนกันนะ
ในในความรู้สึกเรานะเออ
เออในความรู้สึกเราในความรู้สึกเราซึ่งนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าโอเคหนังเรื่องนี้ไม่ใช่เด็กจะสนุกไม่ได้แต่คติหรือการตีความที่ได้มันไปทางผู้ใหญ่มันไม่ได้น้ำหนักเท่ากันเหมือนที่เราเคยคุ้นเคยอะไรเงี้ย
ใช่ อืม แต่เรามองในแง่มุมเลยนะว่าพิกซ่าท้าทายตัวเองไงคือโอเคเขาประสบความสำเร็จแล้วแหละกับการที่แบบว่าเอาเรื่องยากมาทำให้ง่ายเด็กสนุกได้ผู้ใหญ่เข้าใจได้
อืม อืม อืม
ดูได้ทั้งทั้งทั้งทุกเพศทุกวัยพูดง่ายๆ
อืม
แต่คราวเนี้ยเขากำลังท้าทายตัวเองว่าเขาทำเรื่องยากขึ้น
อืม
สอนผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย
อืมอืม
แล้วเด็กจะเข้าใจไหม
อืม
เด็กจะสนุกตามได้ไหมอาจจะเป็น หัวข้อหนึ่งที่เขาคิดขึ้นระหว่างการทำงานเรื่องนี้ก็เป็นได้นะ
อืม
ต้องคิดว่าเด็กยุคนี้ด้วยนะเด็กสมัยนี้ที่เขาเรียนรู้โลกได้เร็วอ่ะก็อาจจะเข้าใจก็ได้ไงอืม
อืม อืมเพราะบางมุกมันเป็นแค่คุณรู้ไหมว่าคุณจะมาสอนฉันให้ไปเกิดเนี่ยขนาดแม่ชีเทเรซ่ายังเอาไม่อยู่เลยคือมัน
อืม อืม
เด็กถ้าไม่รู้จักก็
ก็
ก็ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อย
ก็ไม่เข้าใจไม่ไม่เก็ตมุกนี้อะไรเงี้ย
get ไม่ค่อย get นะ เออไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไม่มี background ของ การรู้จักบุคคลซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะรู้จักไงพอเด็กไม่ get ก็อาจจะไปสนุกกับภาพแฟนตาซีมากกว่า
อืมเงื่อนไขต่างๆของหนังเลยนะเอาพูดง่ายว่าการที่จะกลายเป็นคนได้อ่ะคุณต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
อืม อืม
คือเรื่องราวพวกนี้มันรู้สึกว่ามันใหญ่
เออเออมันมันมันเป็นเรื่องนามธรรม
เออนามธรรมมากเข้าใจยากมากขนาดเราเองเนี่ยหรือคนที่มีความเชื่อที่ไม่ตรงกันด้านชีวิตหลังความตายนะก็อาจจะไม่โอเคกับเรื่องนี้เลยก็ได้นะ
อืม เออเออเออใช่มัน
ไม่ต้องพูดว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะ
เออเออมันเป็นคำถามอีกอย่างหนึ่งว่าระบบการจัดการของโลกหลังความตายของเรื่องเนี้ยหรือโลกก่อนที่จะมีคนมาเกิดอย่างเงี้ย
อืม อืม
สรุปแล้วมันเป็น based on พื้นฐานของความเชื่อไหนไอคนที่เกิดมามีบุคลิกเป็นคนโหดๆไอแบบนี้มัน
มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยซึ่ง
นะอะไรเงี้ย
Soul มีคำตอบแต่เป็นคำตอบที่ตรงใจกับพื้นฐานของแต่ละคนหรือเปล่าอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
อืม ใช่ใช่ มันเป็นโลกจินตนาการของพิกซ่านี่แหละ
อืม
เขาก็พยายามจะอธิบายเขานำเสนออะไรให้คนเข้าใจโลกของเขาได้นะ
อืมอืม
แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของความเชื่อหรืออะไรเงี้ยยังมองว่า แล้วชนชาติอื่นล่ะหรือ
เขาจะมี question ไหม
เออหรือคนที่มีพื้นเพต่างกันเนี่ย
เออขนาด เออ
คนละความเชื่อนับถือคนละศาสนากันนะ วิธีการคิดเรื่องของโลกหลังความตายก็ไม่เหมือนกันแล้วล่ะ
อืมอืม
มันอยู่ที่ว่าคุณจะหลุดเข้าไปในโลกที่เขาสร้างให้ได้มากน้อยแค่ไหนคืออย่างโคโค่เนี่ยมันชัดเจนว่า มันเป็นความเชื่อของอเมริกาใต้
อ่า
เป็นโลกหลังความตายอีกแบบหนึ่ง
อืม
ที่หนังมานำเสนอแล้วคือโอเคคุณไม่ต้อง เชื่อตามหนังหรอกแต่ว่าเขานำเสนอโลกแบบนี้ให้คุณเห็นที่มันเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อแต่คราวนี้มันพูดถึงความเป็นกลาง
มัน อืม
ความเป็นกลางที่เหมือนกับเป็นเป็นโลกทั้งใบอ่ะไม่ใช่มุมใดมุมหนึ่งอะไรเงี้ยเออซึ่งยังมองว่า
อืม เออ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  ไม่ใช่ความเชื่อในวัฒนธรรมที่เรารู้จัก่
ใช ใช่
มันเป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้ based on วัฒนธรรมการเกิดการตายของวัฒนธรรมไหน
ใช่ใช่
ทั้งตะวันออกตะวันตกมันคือ
โดยรวม
มันคือโดยรวมแล้วก็เขาคิดมาว่าโอเคมันมันเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยได้เห็นแล้วกัน
อืม อืม แต่ถ้าคนที่เปิดกว้างก็ไม่ได้คิดอย่างเรานะ
อืม
นี่คือสิ่งที่หนังนำเสนอถ้ามันมีเหตุมีผลในโลกมันเองเนี่ยก็จบ
อืมอืม
เออแต่นี่เราเรามองว่าเอออีกมุมหนึ่งแล้วกันที่มันอาจจะติดขัดกับความรู้สึกคนบางคนได้แค่นั้นเอง
อืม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 
อืม
อ่ะให้คะแนน
ถือว่าชอบมากอย่างที่บอกว่าเนี่ยหนังดูจบแล้วกลายเป็นประเด็นที่เรามาพูดคุยกันได้ต่ออีกเยอะมากเลยนะหลายๆเรื่องที่มันเหมือนยังตกค้างอยู่ใน
อืมอืม
Soul ของเรา
เออเออ
<laughs> ก็เป็นหนังที่ดีเรื่องนึงความละเอียดอ่อนของการเขียนบทหรือบทเรียนหรือบทสรุปต่างๆที่หนังมันให้กับคนดูเนี่ยถือว่าเป็นแมสเสจที่ดีมากๆแล้วก็งานดีไซน์อย่างที่เราคุยกันว่าบอกว่าแปลกตามากถือว่าประทับใจมาก
อืม อืม อืม
ให้ที่เก้าคะแนนครับ
เก้าคะแนนสำหรับผมเนี่ย Soul เป็นหนังที่เราชอบนะครับทั้งหมดเลยมันดีมาก part ดนตรีคือดีแล้วก็ part แอนิเมชันความเนี้ยบในการทำภาพออกมาคือสุดยอดไม่ว่าจะเป็นภาพโลกที่เป็นโลกจริงๆเอ่อเครื่องดนตรีทุกอย่างยังคิดอยู่ไอ้เป่าทรอมโบนทรอมโบนในเรื่องนี้ทำไมมันสวยจังวะมันเออมันไม่สวยมากอ่ะคือ
อืม อืม
สวยจริงๆอ่ะไอ้ภาพต่างๆมันสวยมากหรือแม้กระทั่งโลกหลังความตายหรือโลกกระทั่งก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมันก็ทำออกมาได้เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นอะแล้วก็สวยด้วยดีด้วยแล้วก็โอ้ดีทุกอย่างเนื้อเรื่องโอเคเลยอ่าแน่นอนว่าเรายังรู้สึกอยู่เหมือนกันว่าเออมันค่อนข้างสอนผู้ใหญ่เด็กไปสนุกกับ part แฟนตาซีแล้วกันอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่ามันเดาง่ายนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วโจจะต้องเรียนรู้อะไรอันนี้คือจุดหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่าโอเคนอกนั้นก็ยังสนุกได้นะเพลินๆแล้วก็เดาง่ายมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นไอเดียทำไมมันเป็นเหมือนหนังสั้นก็ไม่รู้อะตัวละครหลายๆตัวเราลืมไปเลยที่เรารู้สึกว่าเสน่ห์มันดีเลยนะไอคนที่มันเป็นร่างทรงที่เป็นคนเหวี่ยงป้ายอะ
อืม
แต่ขาดมิติให้ให้คิดถึงมันไปหน่อยผมไม่รู้มันคืออะไรนะ
อืม มันคือเขาใช้งานน้อย
เออใช้งานน้อยไปหน่อย
ตัวประกอบหลายๆตัวเป็นตัวประกอบเลย
เออเป็นตัวประกอบไปเลย
วงดนตรีที่พระเอกต้องการไปเล่น
อืม
แม้แต่พวกเจ้าหน้าที่ในโลกหลังวิญญาณอะไรเงี้ยที่เหมือนจะ
เออเออ เออเออเออ
set up มาดีมากแต่สุดท้ายแล้วใช้ประโยชน์ได้น้อยมากกว่าอืม
เออเออ เออเออมันมีมันมีซีนให้เราคิดถึงพวกมันได้น้อย
อืม
คือไอผมยังคิดถึงโลกอื่นๆที่พิกซ่าสร้างขึ้น
อืม
มากกว่าเรื่อง Soul เรื่อง Soul มันพอนึกถึงแล้วมันนึกถึงแค่หน้าไอโจคนเดียวเลยแทบจะนึกอะไรไม่ออกแล้วเพราะว่ามันมันมันเรื่องราวมันผ่านไปเร็วแล้วจนแบบเขาก็ทิ้งใช้เสร็จแล้วทิ้งใช้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เราผูกพันขนาดนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลความดีความงามของมันก็ยังสนุกอยู่ดีแหละโอเคเป็นหนังที่อยากให้แนะนำให้ทุกคนไปดูว่าเออมันมี
อ่าใช่ใช่
message มีอะไรที่มันดีต่อทุกคนก็เก้าคะแนนเหมือนกันครับ ฉะนั้นสิริรวมคะแนน doc หนังก็คือ เก้า คะแนน นี่ก็เป็นคะแนนรีวิวจาก doc หนัง ก็ใครคิดเห็นยังไงดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาเม้นบอกกันได้ สองช่องทางครับ Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอกับพวกเรา doc หนังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะอัปเดตทันท่วงทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ